วนมันบ่จ้ะแม่นผู้าวปันมันก็เลยอยู่นนมันมื้อนี้น่ะย่านฝนตกแน่เนาะสิคึมๆไปกับไผสวนมันกับอ้ายกับพี่นาบ่ได้มีคู่บ่เจ้าบ่มีเฮามีก็ไปนําคู่เนาะบ่มีตอนนี้ยังโสดโสดเนาะโสดดีๆก็โสดดีๆเนาะย่านว่า y o สายดีและสวัสด,ดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขูสู่คนเบิร์ดสมองสวัสดเนาะบอกนะว่าสิวภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเลยก็ยินดีตอนรับเขา่าสูซ่องของวาวีชาแนลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเมื่อวี้วาวีกัไล่ยู่มู่วานน้านนาหน่อยเมืองอาะพรแข่งสวรรด์น,นเขตในยไหนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่ามาเมื่อนีนกัมาหาไทายเปลี่ยนบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเลยก็เห็นสาวโชดสาวไม่ห้างหน่อยเนพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าเพิ่นกะ ยังโสดอยู่คนละกะเชิได้ไยายทำลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิกได้ชมเนาะก็ชิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาทางน้องคนเดนะ้อเนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคพี่น้องเลยจะได้มาทางเฮือนของสาวตุยต้ยสาวตุย้ยนะเนาะพอดีเข้าไปทางเงินแก่งเมื่อกี้นะเนาะไหนมาหอดบ้านหอดเฮือนเพิ่นกับมาอยู่กันต้นไมใ้ใไงโอ้ยขี่ลมเย็นดีเนาะ ด้วยครบ7ปีก่อนอื่นก็สบายดีก่อนเด้อสบายดีคือสบายดีสบายดี FC อยู่เออมาเลยเออเพิ่นยังบ่เคยอันเข้ากอบ่เคยเข้ากอยเคยในอายูเพิ่นก็เนาะบ่เคยเข้ากอคือุ้ยบ่เอ้ยน้องตุ้ยตุ้ยเนาะโดยน้องตุ้ยมี2ชื่อบ่จาแม่นอายุเท่าไหร่กเอาหลายๆกประมาณ1เข้า เเกา็ได้อ๋อีแเก้าเลยแปเก้าด้ยพอดีงามพอดีงามงาามด้วนอกว่าำนพอดีงามาะาวคอยงาม่งามเนาะวัน้อยน้อยน้อยเาหลขึ้นมาดือยเชื่อจักฮอตวามีผู้ใจผู้ชาวเนาะทำแท้แม่เาค่อยใส่อยู่แต่ชวนมั่นหมดจ้ะ ชาวเป็นปันมันกัเลยเพือนปันมันมื่อนี้นะยันฝนตกเนาะที่จุ่มขึ้ไปก็พ่าสวดมันกับไอ้กับพี่หน้าบุรีมีคู่บ่อเจ้าผมมีเขามีก็ไปน้ำคู่เนผมมีตออนี้ยังสวดเนาะสวดดีก็ต่สวดดีเนาะยันว่าเราหายได้เนาะถามไว้เนาะเอางามบ่านนี้บุรีมีคนลิ่มนลมบ่อความชื่อเลย กจะมีคามาลินคามาลินฮากาเินงยีร๊อกเลยแต่ว่ากันยังไม่ได้เป็นแฟนกันบ่โดยพออันบอได้ยินนั่นฉันว่าเจ้าเป็นในห้างบ่โดยโอเป็นในห้างเอาฟัวได้จคกขีนงอ้เอาเดือนสี่พอดีฮอเดือนห้ากระปะเดียวนะเอาเดือนเดียวเดือนเดียวเออเป็นยังจะเอาคือเดือนเดียวคือปะบพอสบายเลยเจ้าบอสบายโดยโอ้อ่าอันนี้ก็ไอ้ี่โปรดถามเลยว่า การที่ว่าป้าเดียวนี่ให้เป็นคนปะเจ้าบัวป้าคือว่าคนปะทางผู้ใหญ่มาพี่แหละจ้ะเขาเบิ่งแบบเขาเป็นทับแล้วเบิ่งขนะแบบจะคนบ้านไหนล่ะบ้านทับไก่เหรอบ้านทับเ่งขมวดนี่ใช่ครับทาราจอยไก่เด็กอยู่ไปน้อขมวดเคจได้จังไปหูจักกันในโทรศัพท์เออพบกันทางโลดรซีบเนาะเมื่อกี้เราก็อยู่ไทยแบบเขาบอกว่าห่างห่างมากกันเลยหาจจะว่าเมื่อใครจะเอาเปรัวปะาได้ปะ นี่เราก็เมื่อะในเมื่อเราไปมึงงานเดี่วเราก็บบางอมันเราก็มาโดยแล้วเจ้าแล้วเรามาเบิ่งเจ้า่โดยแล้วเรามาขอเจ้าโดยอ๋อเฉลียว่าเจ้าเนี่ยยังไม่ได้คบไปมาหาสู้กันก่อนสิแต่งเหมือนบ่คบประมาณชี้เดือนปลายแหละครบแล้วเด็ตโรลมนะโดยโทรลมก็ชื่อโทรลมหมายชื่อยัง แบบว่าเบาง่ายไงจำจำว่าโมเมนตไม่ห่างจำคือบ so ้านเขาเนาะเลยเนาะแบบว่าเบาหลีกไปได้แค่รับไปหนาะก็ได้แบบรยแบบว่าเอาในเจ้าเมื่ออยู่หุ่นบารวยเขาแต่งเมื่อแล้วโอ้แต่งเมื่อแล้วเขาเจ้าส่งมาบอเออแบบพีๆกับปะเกย์คนมาปะอยู่นี่ตีเดียวแบบปะแหละบอกได้ดีก็เลยเขามาพี่อยู่ในที่ปะเดียวเขียนใบปะห่างกับปะเลยโอ้จีบใบยาห่างเรียบร้อย ันเท่าไดอันอันคบ่าวเจ้าแาปายเลบเมื่ออยู่พุ่นแเจ้าบ่สบายแล้เพิ่นให้เจ้ามาปัวอยู่พี่โดอบ่ยังไงว่าทางน้องนี่อแบบว่ามีโรคประจําตบ่แต่งสาวบ่เคยเป็นบ่เอาผัวลเป็นกันนเด้อ๋อโไปห้องหมอแล้ว่ความดตกอความตกโดยดีพ่อแม่เมัวต่ําบ่โดย แต่พ่อแม่เจ้าเอามาปูว่าแตทั้งเงินทั้งเงินแต่กี่กับพ่อแม่คอยกระชวนทางพ่อปูแม่ย่าไปแล้วเขาบออยากไปฮะนะเขาบออยากไปกับทางพ่อทางแม่ก็ให้เอาเงินมาแต่เขาบอกสักกันได้เขาบอกเขาปูปูเขาแปลงโดยทางปูเขาปล่อยปล่อยฉันสักแเลยสั่งซ่งลุดบ้านเราแมนสั่งซ่งลุดเนาะเาจะงน้ำกันเนาะเพนโมเป็น เอาพอดีตะยีแบบว่าอยากปัวแต่แบบหมออ่าหมอน้ําบ้านน้ําเพื่อนน่ะสิบ่โดยอันนี้เจามาปัวแบบหมอหมอวเพิ่นเอินนี่เนาะหมอวงแต่เลยเช้าแล้วเดนีน่ะก็เช้าแล้วอันนี้ก็กินาประจําอยู่นะอยังกินหาประจําอยู่ปปล่อยเนาะปลเนาะมปล่อย้เถ้าเพิ่นบ่บอกนี่ก็คือว่าเฮาบ่ได้ฮู้เลย เนาะคนกันยังงามอยู่ลูกเต่ากันยังมันได้มีเนาะดูอยู่น้อกันเดือนเดียววะโดยดีเลยทั้งหมมีลูกเนาะถ้ามีลูกมีเต่านี่หัางชิยากแด้เลยห่างกับบริเพมเลยกับใบใหญ่จะคิดอยากได้ลูกนะอยากไปเห็นงานเขาอะเออบอกโดยเจ้าเคยไปบุล่ะบ่เคยไปเจมเคยไปจั้เคื่อโดยเดี๋ยวมีมีพี่น้องจากคนนี่ยนะอยู่กเจ็ดคนแต่เขาเอาฟัวมาละเจ้าเป็นกับลูกคนที่ไร บอกว่ามันมีอีกภูระคนนึงเขา,ะะบบาเป็นลูกกลางเขาเนาะอ๋อแบบเราติดภูระไม่บะโดยเราติดภูระคือเจ้าอย่างนี้นะขันประตูเมนจะเร็วกว่าคือกันได้นี่ตุกคือกันเด้อแล้วมาบัดอยู่นี่อีก <c oughs> แบบอ่าบัดแบบว่าเจ้าเคยแบบอ่าแบบตั้งสเปคไว้อยู่วะบ่าวเป็นยังไงยังโมบ่มีบ่เออเย็นวะสมมืิอนีพากันเทศันอาชีพอะไรได้ยู่ บ้านเมืองนี่แต่คนมันนะนะทางบ้านนี่เพชรนาเห็นหน้าอยู่บ่เห็รทำไมยันหน้าได้เออถ้าเป็นยามนี่ก็แม่นขุดมันเนาะเอาไปขายอยู่ไชมันก็บ่เห็นอยู่ตลาดนี่ก็ใช้มหาพานไปเรากายไปยินเจ้าสร้างไปมหาบึงน้ำดินน้ำเมื่อกี้นี่นะน้ำฮานเบียนเด้เด้มันขายง่ายซคำอ้อยนี่บ่มีมงคล้ายแถวนี้เนาะมันไก่ลานมัน เลยหลายพวกเขาจะม่ได้ไล่ลอยไปถือว่าชุดยอดได้จริงจุเลยถือว่าไลยได้เนาะหอนลอยไปเนาะพอได้ยูพอได้กินนะคือว่าแล้วกะพอมีปานกลางในหมู่บ้านเนาะคือมึงเด็กอยู่กับพ่อแม่กับน้องกับนุงแน่คิดไปสิไปไทยปีนี้บอกดัวสิไปอันบัดรจิลำไ้ดำนาเด้ด ละเฮาอยากไปแต่แม่บ okay? ่ให้ไฟเถอ๋อแบบว่าแม่เป็นห่วงแปลว่าการให้แบบเช่าคักแน่ก่อนอันเดียวนี้ยังกินยาอยู่เนาะเออให้โรคแบบหายดีคักแน่เจ้ากินยาเจนาะยาบ่นเขาวางอยู่อยู่ห้องมอเค้งนะจักอย่างอ๋อเจ้าไปเอาอยู่ห้องมอพุ่นโอ้ต้องให้ต่อยาทุกเดือนก่อนโดย นาทีกินยาเท่าว่าเฮาฮู้สึกแบบเฮาบ่อ่าบ่มีหยังเพิ่นตรวจเพิ่นหยังแหนั่นแหละว่าเฒ่แหละจังยาเนาะเฮาก็อายุเฮาก็ยังน้อยอยู่แ่าเข้าในเมืองเข้าสวรรค์นี่ขี่รถไปได้ไปขี่รถอสาไปแต่ทางบ่โดยก่ารถแพงบ่น่ะเอาสวรรค์ะมัน2คนก็ไปไปตนีบ่โดยฮอดสวรรค์โอ้นักหูเนาะ นักได้สีเสนหามกลัวจ้างลงกรุงเทพคนได้จานโอ้ยเออหน้าแล้วเจ้าเดียวจักมาซ้อนเอาบ่สีเสนหางเงินกี๊ดกินนองแล้วเจ้ามาเจอแอ้วกะคือว่าทางไปทางมาบ่โดยเส้นเติมอะเรเนี่ยกาบเตลากระยาดเนาะไก่วะเมยมันไก่คือว่าไก่เติมเนาะ บ่ได้ไปงานดองบ่มื้อนี้คือว่ามีดองมีหยังทางบ้านบ่ได้ไปอม่ไปออยาไปอยู่ค่าค่าปันมัน่ะอ๋อคือว่าเราเป็นคนสู้ชีวิตได้นี่ตเนาะเป็นคนที่ว่าฮู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดการว่าซั่นซะพี่น้องอือเวียงให้เวียงนาเวียเือนเวียานี่เป็นเบิดก็พอเป็นมันเป็นบ่เป็น ยยอนเเลาะทั้งเชือกทั้งคนนี่คอยเห็นฮอดขับรถไถผู้สาวเทวนี่เล่าก็ขับไล่ที่กันบ่ได้ขับไปตามทางแต่ชัดอยู่ไฮน่าโบเคยขับเ้วยไรเนาะถ้าาว่ขับมีเฮือนมีอย่างนี่ปกตินี่เคยขับด้ยขับแบบกลางทางนะเก่งจริงแต่อยู่ไฮน่าโบเคยขับไฮนาโบได้เคยไฮน่าเนี่ยยังโบเคยเนาะยังโบเคยแต่มันยากเขับวันนักขับ ่ใส่หน้าเป็นหัววีเรามักทิ้งยังส<อ>ีดาวใส่หน้าเป็นเราคนอีสาน์หม, <c oughs> มักใช่ได้เราใส่บุเป็นบได้เป็นบ่ออีกแล้วเราอย่างหาผู้ชาวใส่หน้าเป็นอยู่แล้วเดียเเ๋ยวเมียเมื่อเลี้ยงเนาะแส <c oughs> ดงว,ว่ายังไม่ได้มีสู้มีแฟนได้ต่อเนี่ยยังโสดโสดอีเลี่รอนี่เขาต้องถามย้ำเด้เนาะเดี๋ยวไหนเธอเพิ่นมาเห็นคลิปนี้แล้วเพิ่นเสร็จมาให้เขาจำได้ไหมว่าผู้แปวกันอะไรก็ไม่ได้ชูลินเธอซับ ออเเจาบบ่่ลลิินนนหยูพืกังตั้งแต่แบบว่าทำอะไรแบบคนมันแหละแบบมีเวลาลิ้นท้อตั้งแต่เจอตะกี้เนี่ยแบบว่าเคล็ดด้วยแบบบโบยาก้าลมทางโทรศัพท์บ่เออเจ้าบ่ต้องคิดใจคนเขามีผู้ิปับแบบเขาแยำได้แบบเวลาเป็นแม่หางเขาบอกอย่างเขาขับ่ได้นะโอ้ยมันบมกเกี่ยวหรอกเนาะตูวเนาะโอเคคนหักจริงวางแตงมันบมกเกี่ยวกับแม่้างอาจจะเป็นคนเตี้ยวนี่เนาะโดย แบบว่าบ่ได้ได้ฮักใคคนเจ้านี่ะเปิ้นน่ากิงเด้นั่นเรียกมีคนหากิงเนาะอ๋อบ่ได้ได้บ่ได้ได้ผู้สาวงามงามาตว่าแบบว่ามีอายุหลายแน่นี่เจ้าก็บ่ได้เลือกบ่อายุพะเฮาอยากได้แบบอยากอยากได้บุญอายอยากได้บุญนออรุ่นน้อง่บ่บ่เฮาบ่อืมถ้าอยากมีครอบครัวนี่สิเอามาอยู่เฮือนหรือว่าสิให้แต่งไปเลยให้แต่งเมื่อบ่อยากให้ซื้อนะ อ๋อประวัติประเภทนี้เท่านี้ถือว่าเป็นโอกาสดีของนุ่มได้เนี่อ๋อคำามาเอาผัวนี่มนต้องเมื่ออยู่น้ำผัวโอ้มันนี่คือว่าเป็นโอกาสดีที่ว่านุ่มป้ใยอยากได้เมีเมื่อเฮือนแต่ว่าต้องมาล่มกันก่อนได้ต้องต้องล่มศึกษาดูใจเบื้องไปก่อนเนาะเออต้องล่มศึกษาดูใจเบื้องไปก่อนการแตงสีเรืืองอายุอาน้มนี่บอพาพว่าเากัน เราจะบอกกันเองเมนเพราะว่าหฮากับโบหูว่ามันีะเอาเล็กน้อยหรือเอาผู้เท่าก็มันเกิดอยู่น้ำกันที่ว่าแข่งกันเนาะเธอเอาผู้เท่าผู้เท่าบางคนเหมือนกันยังแข็งแห้งแหละกับยังอะปนเ่าได้แต่ว่าผู้เท่าบางคนก็เท่าชื่อชื่อกับมีดอกไหน่ว่าเท่าแล้วละอะปนเ่าได้เมนได้เนาะเท่าจะหาตัวเด็กน้อยนี่กันนี้หาตัวน้องน้ำเด็กน้อยดิ ปกตินต่มีแต่อยู่ให้ยู่สวนเนาะไปขุดมันลายดีบอว์มันปลูกลายดีบอว์ยังอะไรยังไก่ไก่ชิเล่เลยโอ้ไก่ชีเล่แล้วคูดควัดแตนเต้โดนๆนะไก่ชิเล้่เลยมันไปเกี่ยวข้าวเล้วก็ไปไปคูดมันต่อตามเพ้่งนีปลูกลายดีมันเนาะก็บใบลายผนได้ของป่านนี้ยังควัดยังโบเบิดอยู่ขันยากบ่บ่ได้ยากนะแต่บาม์บีคิวใช่นะมันน้อยคนเนาะน้อยคนควัด ่นะด้เขาเอาเขาลงเพื่อนแล้วเขาไ่ได้ไปช่วยเขาแหละแต่ว่าเอาเพื่อนเอาเพื่อนต่างเนอ่าบัวคอยอยู่นกำกับเน่ยบัวได้ช่วยบัวฉันนะมือหน้าหรือจังวยบัวไร่บัวนกบัวจ่อยนกแมนทำงานได้เขาไปวัดช่วยเขาดีบัวว่ามันคือบัวง่ายว่าอยู่เพื่อนเดี๋ยวนี้น่ะยังบัว่หลายๆคนบันไดโอ้ยย่งบัวไร่หลายคนบันไดบัวกระออกเพื่อนหมดแล้ว ็คือชวนมากนี่ทั้งนี่นี่เว้ากระดองกันไม่ได้แพงบ่ตามแต่คนบองคนบางคนกันเริ่มต้นนะนะปกติรำบ้านเมืองตั้งบ้านชาวฮารานถือว่าจะงอนักอยู่ได้โนตุนัะเจอแต่ว่าเพื่อนนี้ยืนเบิดบ่บ่ห่างมียืนกันแห้งคว่าให้หมดกันนะทาว่มีกระติดก็ได้แต่แรงว่าต้องค้างไว้เนาะปกติให้ยังให้หมดกันบุ๊คบ่นถยืนเบิดแล้วเนาะ กัวไผ่าะว่าไว้ยืนตอนไหเดือก้างไว้นะคือพอนการพูคนอนากพอนกับพอนากใจจะใจหมดจะใจนะคุคนเอาผูมีกับหองหมดนะแล้วจะหมักไปได้่มเาหอกัวไ้ก็ได้ไได้อายกล้องวันนี้บม่ได้ถ่ายกล้องที่อายนำมัเเบิ่งเราก็เป็นคนอ่าิเงี่มแจ่มใส คือว่าค uh. <c ười> ุยกับได้คู่คุ้นอะรมได้น้ำบัดคู่คนแต่ว่ามีผู้ใดสืบสาวมาโอมารมเนาะคือว่าผู้ใดดื้อฐานะหรือว่าเนี่ยไรแต่ว่าเราไม่เคยเห็นเราอย่าวไรนะขี้หอนดีเนาะทำมาเอานั่นในเมื่อยู่เพื่อนผัวผู้นี้นะพี่น้องเลยทำมาผู้ใดสนใจแบบว่าเอออยากเอาลูกเอาเมียเมื่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คือว่าผ่าน บาอางคนคิดนะที่เด่นผูนะ้เช้าหน่อยมีแต่ว่าย่านนั้นผู้เช้านี่บูเมอร์น้ำบางคนนะนตามผูนนะ้วางคนอ่ามันเป็นผู้บางค้นคือตัวว่านะแบบว่าคำผู้ว่าไทยนี่มาจีบบ่มากกจีบเจ้าสิก้าเมื่อบ่เมื่อฟังไทยอ่ะคอยถามลองเบ่บอกกว่ากทางเปิดมัวเป็นคัวเดียวเลยนะอ๋อคทำเป็นคัวเมียกันเลี้วทำได้ไใบได้คอทำได้แต่งกันแล้วเมนกล้าเมื่อโอ้สุดยอดสุเยอะ ดวมาถึกบ่งนี่แหละพี่น้องเวลาเขาทิชชู่ไอ้ผู้ชายเขาคัดกรอบมาก่อนบบดนี้เนาะตเลยต้องทำงานแบบคัดกรอบมาก่อนนะไรอยางเี้ต้องถามแบบทักเงี้ยรถโบเมนว่านั้นแต่บัดนี้นี่ยให้การชื่อชานหรือว่าการล้มกันนี่เด้วแต่ผูัวกับผู้ชายเพิ่นล้มโบเกี่ยวกับชุมเฮาเนาะเด้งเข้ามหาคข้ามาในเมื่อเขาก่อนเขาทิชู่ไอ้เขาก็ถามมาเด้งว่าเพื่อนพ่อเมื่อบ่เพื่อนกับว่าเราบว่าพ่อแล้วเนาะนี่โอ้ขา เป็นพวกเดียวเมียเดียวนะโดยแบบแบบคบกันแบบจะไปเรียนรำัวบ่์เขาไ่ได้ไปโอ้แบบว่าต้องแปรงก่อนต้องขอก่อนโดยต้องเหตตาปรแบบนี้โดยทำครบเลยให้ไปหาไปยังโด้นี่โบไปเนาะโดยโบให้สักัด่น้องเลยต้องให้เข้าใจกันนะเมนอืคว่าชัดเจนไหมชัดเจนชัดเจนน้องตุยเอ้ยน้องดุยน้องตุยเนาะน้องตุย ตัวทัดจีนน้องตุยน้องน้อยเรามีสองชื่อเดี๋ยวแต่ชื่อเพื่อนเดี๋ยวบอกว่าอีกชืเอเพื่อนมาต้องตุยด้วยกันคุณชมเนาะแร้วเป็นแต่ตุยเปล่าด้วยจะเป็นแต่ตุยชมชื่อได้สิน้องแจ็คเป็นยังเป็นตุยเนาะแต่ว่าชื่อเพิ่นน่ยจักเพื่นเอิญกันไม่รู้จักจะพูดว่าเอิญชื่อเด่นนะไม่ได้กันเนาะชื่อตุยเนาะแต่ว่าชื่อชื่อแทพเนี่ยชื่อชาวน้อยบ่แต่ว่าลืมถามไปว่าเพิ่นเฮียนจุ่มห้องไหน ด้เลือกโบราณเขาทำามู่เฮียนเลยโดยไอ้ามยนสาเหตุนี่ยคือบราากันไดเฮียนเพราะว่าหลายมู่บ้านนมู่บ้านนี่หลายคนบราเฮียนตี้ต้อแบบยังว่มีโรเฮียนปันไดแบบง่ายมากเลยกับวยากานะเพราะว่าสถานที่หม่งเฮียนกับไกลเนี่อยู่ในชนบทโอยะมีหม่งเขาของเฮียนเนาะแบง่ามากเลยแเือองเียนมาห่อนแบบง่ายมากเรยเ้าเนาะ เร่อแล่อแบบแบบว่าแล้วแต่พออ่านได้อยู่ปะอยู่บ่ได้บ่ได้บัดนั้นจุนเจ้าเล่นโทรศัพท์แบบแชทกันนี่เด้ยสิเพ็ดเนี้ไรทุกคนเสียงไปทัดเสียงด้วยอ๋อใส่ของเสียงเอาแสดงว่าถ้าเฮาสิสมมุติว่ามื้อหน้าเฮาจะขึ้นมาหาเราสมมุติเฮาเอาเพชรเราไว้นี่เฮาต้องได้โทรหาเราเลยบนเฮาต้องโทรหาเราตรงเลยแ้แบบนี้เออเนาะนี่แหละบางเทื่อบางทีกะ ต้องได้ยินปะกาศการยังรถเกิดพีดีว่าการเช็ดการเคียนดิเนาะอ่าคำมากเลยให้โทษตรงรถอ่าต้องแบบว่าอ่าเขียร์โบชั้นหนึ่งที่แต่วา่าผู้ษาวทั้งนี้นี่เปิ้ลงามเนาะเราขับถือเลยงามเหมือนนะแต่เราเบาดีก็หับเมื่อนั่นบอว่าดอกตัวหูที่ว่าการเมื่อแะไรพี่น้องเนาะเมื่อแล้วเ <laughs> นะบาดีก็มาอีกคือว่า อ่าคึ่มๆคือผลปิตกแล้วเริ่ได้ไปสวนมือนี่ปั่นไม่ได้จะตีกู้ทันหมดอ่ะจะเลยหางนลตัก็ไม่ต้องตู้เลย่าไปตีอ๋อแากเลยบอกเถื่อปลาไปเลยเนาะอ๋อแบบว่าเ้ามหากระปั่นไม้นี่ตากเลยเดี๋ยวมันดังนะอ๋อจักมืออันจังอันเจ็บทางเดียบอะไรกับมันข้าวสามมือแบบคือแบบนี้กับมันคิดไปมือแบบมันไม่ได้เพรมันคึ่มแบบนี้เนาะโด้วย ลำบากตอนตากเนาะเห็ดมันเนาะปกติอยู่บ้านนี่เห็ดเบี้ยเห็ดงานนี่ส่วนหลายนี่มีแต่อยู่กับมันนี่บอกเขาในบ้านไปหาอยู่หากินเด้น้องมาหาเนียงกินชีวิตประจํำวันอยู่แถวบ้านแถวเมืองบ้านเขาไปซ่อนนะซ่อนโดยซ่อนดี่ใจแถวทั่วทั่วบ้านชิ้เจ้าไก่ไปครัวนั่นดีใจ้โอ้น้องซ่อนกุ้งซ่อนอย่างนี้บอกโอ้มันกับมีเน้อง เป็นคนกับย่านขนาดเขาย่านอะ่นีอ๋อย่านกับไปพี่เก้าเพื่อหาทินเนาะแต่ไปได้ขนาดนี้คือเรามีเรียกลักๆเราก็คือไปก้นมันกับพ่อกับแม่เนาะเดือดรากลัๆของเราถ้าภัยที่อยากคุยกับเราเนี่ยต้องก้นมันเก่งเลยทุกที่ต้องงัดมันได้น่ะงัดมันได้ต้องเก่งไงก้นมันเนาะไม่เหนแต่เราดีพวกเรื่องงัดมันเดินเดินไปได้เบาดีโอลมกับเรา โบอยากยาเลยบอยยากแต่หรือว uh, ่าบบได้พ okay. oh, ่อบรรยากาศดีวยนี่จะโดนหรือเปล่าไม่เห็นได้พดนแต่โดนไม่ถึงเจ้านี่จะว่าฝากไว้น้ำเป็น้องเนาะ้าเป็นว่าอันนั้นเท่ากับคัดกรองมาอย่างดีผู้นี้ถือว่าเพิ่นพร้อมสำรับการไปยืมลูกกันพวเพิ่นแล้วถ้าเพิ่นได้ตกได้แต่งถือ้องเลยเนาะโบต้องของต้องค้าประวัติอยู่ทางนี้เป็นฮีษของเราถึงถือ้องเนาะ ถ้าแต่งเพิ่นคือบ่ให้มาสู้แล้วก็ให้เมื่อเลยพี่น้องเนาะเพราะว่าอันน้องนุกายอยู่เนาะด้วยกันะบงยนดอกพว่าเพิ่องย่านงบ้มาอั้งะมานากแพงกันนดีพ้อมพี่จะสั่งไปด้วยกันว่าซับ่รงกับบ่แพงปานใดเจ้าหาละะผููิ่นิเว้าเพิ่มขึ้นไป บากเยียงก็โยกพี่น้องเลยแต่เราแต่คุยกันเนาะแต่เดี๋ยวคุยกันถึงใจนี่ที่เป็นกี่ก็ได้เน๊าะวาที่มาจบให้ได้ทำศูนย์นี่เนาะเอาโอเควันนี้จะอยากจกแด้วบากเยียงกันละโอเคเนาะน้องดาเนาะอย่งไรคืออยู่ดีมีแห้งหายหายพยาญโลฉาเนาะนหายละลายเนาะคนที่ว่าชัดเจนให้พ่อที่ว่าคนที่ว่าจริงใจเนาะมาทั้งใดมาทา้งใดก็ให้มีคนหักคนแทรกบางว่าเอฟซีฟูเบิ่งนี้ ่ในคลิปจะหักกิ่แพงคือกันเนาะเราก็มาเห็นน้องเพื่นกันยังเป็นหักเนาะโอเคบันนี้วัมี้ยังไงสบายดียังล่ะโอเคน้องพอนะพี่น้องหลังจากได้โอลมกับน้องเพื่อนกันหล่นตื่พอสมควรคือว่าทางน้องเพื่อนีนกระสดพ่อแม่พี่น้องเลยนี่จะเป็นทางเพื่อนทางซานของเพื่อนเพื่อนของสาวตุยหรือว่าสาวหน่อยเนี่ยพพ่อแม่พี่น้องเลย ถ้าเอฟซีคูไเนาะสนใจที่จะโอจะร่มก็เพิ่นกับติดตมาได้เดอ้อผมแมทพี่น้องเดอ้อทางชาวตุยเพิ่น,นก็นพร้อมที่จะโอจะร่มน้ำเนะาะหวังว่าเอาคนหักจริงหักแท้คนแบบอัน่อเพียงแต่โบได้มาหลอกมาอย่างแหละผมแมทพี่น้องเนาะคนจริงใจ่แหละอ่ะโอเค่อแมทพี่น้องผูดไดเขามาเบิ่งมาชมกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเ,เดอ้อผอแมทพี่น้องเดอ้อ เพื่อชี้ได้เป็นกำลังใจเหตุิลให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิงได้ชมเนาะมาวอนี้กะขอก่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิ่บุขู่ทุกคนเบิง่งชิงหงชุงบด